ออมาเขาหลาย
มาเขาอะไร
มาเขาหลาย
มาเขาอะไรมาเขาหลายอยากอายบ้า เขาบ่เอาเนื้อสะเม็น
ทั้งสี่ท่านนี่
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
มึงเป็นยัง
ไฟชวด ไม่ขดแม่งเลย มึงไปแย่พ้องบ่ไฟกันไหนข้านี่ ว่ากูจะจีบห้ามึงช่วยนี่
มึงว่าอะไรเรื่องดีๆนี่
มันมักจกลูกพี่มือบ้านไปหาสิเกกับมาจกเขาสิมือล็อกกันดิ
โอ้
สองไร่เขาบ่ได้งัดดูสิงัดเขาเขากับกูสิกูจะตับท่านี่อยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับนี่คือรุ่นแรกนะครับทีมงานจ๊วดเดอะซีรีย์มาให้กำลังใจกันนะครับขาดอยู่บักเดียวนะครับขาดบักสาธิตตายต่ำนะครับเสียดายมันมามานำนะครับ
มาอยู่พี่มาอยู่
มาอยู่เอาไม่นะเอาไม่มึงไปใส่มาอย่างไหนคือได้โผล่มาหอดอุบล
โอ้ยผู้ดีมา
เอามาเขาอยู่นี่
มันมาอยู่เออ
หมู่บ้านไปศรีสะเกษเป็นวะ ติดสีอีกแล้วใช่ไหมติดสีใช่ไหม
สี แปดจุดเจ็ด ลิตร
เออบอกแล้วว่าไปอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เออได้วะได้วะเนาะ
แมนครับแมนลูกพี่
แตกมาว่านแตกหนึ่ง
เพราะว่านี่แตกลูกพี่
แตกหนึ่งเป็นยังคือแตก
เพิ่นสีลูกไปเงี้ยว
เออ
ข้างหลังก็เป็นกระถางเนาะ
เออ
เขาว่าของน้ำหมูนี่มันบ่ไปมันก็ถอยก้าวปุ๊บมันเหมือนเป็นกระถางขากัน
เออ
เข้ากลางปุ๊บหลวกขาปุ๊บมันนี่
เออเออ
มันจะก้าวมันจะบ่ก้าวขามันบ้าน้ำหมูมันขามันสิบาทนี่เตะกระถางเขาตัวมันแตกมัน
เออ
ค่าเหล่าสี่ร้อยเศร้า
เออ
ค่ากระถางเก้าร้อยแปดสิบ โอ้ย
เรียบ
บุญ
โอ้ยแม่งจะมานั่นเบาเนาะ
บุญบุญกาสิน
วุดมันบุดวุดวุด
เออ
วุด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูจะหายแล้ว
กาฬสินธุ์มันบุดกาฬสินธุ์ อุ้ยบอกว่าเข้าใจมึงไหวบ่นี่
อืมมึงขึ้นเด็กอยู่มึงขึ้น
ห่วย
อืม
ตีสองแล้วพี่
แล้ววันนี้นอกก้อนหมูบ่บัก ไว้อยู่
ไหวอยู่บ่
เออ
ไหว
เอ้ย
ไหวมันไหวไหว
เอ้ยตาทิศไอ้ตามเนี่ยผู้สาวอะไรบ่วะ ฮะ ผู้สาว ผู้สาวอะไรวะ
อุ้ย
ฮะ
ที่บ้านที่บ้านจ้ะ
เออผู้สาวอะไรวะ
กูแหงเมื่อยตึม
อีอี
พวกครับ
โอ้ยจะมึงนั่นออกกี่ได้ยินดิ
อีอีใส่ตันตันหน้ามึง
อีใจใช่ได้สันนั่น
เออ
มากกว่า
เอ
เรือขาวบ่
อ
เต้นยังไงกันถ้าเต้นมันเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใส่เต้นมึงเนี่ย
เต้นดู เต้นเดี๋ยวดู
เต้นเต้นดู
แหลนเจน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  มันคือหมาถือน้ำพรแต่บาดนี่ เร็ว
ปากขึ้นฮอดน้องนุ่งสบู่ทุกคนนะครับตั้งแต่รุ่นแรกผมแต่ว่าจากเช่นเช่นกับติดภารกิจครอบครัว
ครับ
แท่นกับติดภารกิจครอบครัวเดี๋ยวสักมือครับพวกผมกับสิตุ่มโฮมกันมวนซืนเฮาฮอดภาคใดดูจวดเฮา
สิบเอ็ดครับบัดนี้
สิบเอ็ด
แมนสิบเอ็ด
แม่นอยู่บ่เยอะ
เอาไปก่อนเขาต้องมาหลายๆก่อนเขาจะมาเขาเสือจะเสือเขาสิบเอ็ด
แล้วก็บ้านพี่ปอบ
โอ้ย เรื่องนาแท้จริงเกี่ยวกับเสื่อมโยงของความเป็นอ่าความเสื่อโบราณ
เออ
ตะกี้จำได้บ่ลูกพี่ที่เขาเอาบักนิ้ววัดตาเทียนรูปค่อยบลักทิกเนี่ย
เออ อ่า
ผีไม่หมายจะเข้าบ้าน
อ่า
เว้ยซุ่มผู้ไส้นี่มันต้องแทงซุ่มไปยิ่งบ่ได้
อ่า
ถ้าเล็บแดง
อ่า
ถ้าเล็บแดง
อ่า
นี่ผมมือเดียวบ่เห็นแล้วมือบ่มัก
เออ
บ่ย่านตัดผ้าบ้านแล้วเขียนคิ้ว แถวเบิ้งครับห้าพี่น้องครับผม เข้าเสียก้มไปแค่บานพี่น้องในเบิ้งกัน
ปืนปืนมันขึ้นอย่างเอาแทงหญิงขึ้นอย่างนั้นปืนอ่ะยืนทำไม ยืนแล้วครับ
ยังหากันมันแกนครับ
หากการมันแกน
ทีมงานพวกผมหากันมันแกนแล้วเบื้องต้นตอนนี้ครับเซียงเพียวมันติดผู้สาวอยู่ทางปากเซ่นะครับขันบ่มีหยังติดขัดผมคือสิได้ยกขบวนขันหมากไปทางพุ่น
แม่นครับผมแม่นดูปากซองพี่ที่ดูปากซอง
ดีจะปากซอง
เรื่องปากซองรักสี่สิบแปดดูเลยนะ
หลังสี่แปดอ๋อ หลังสี่แปดชื่อน้องยัง
แก้ว
นางแก้ว
น้องแก้วตาดวงใจ
นางแก้วตาดวงใจ มาเขาหลาย
มาเขาไหล
มาเขาหลาย
มาเขาไหลมาเขาไหลอยากอายบ้า เขาบ่เอาเนื้อสะเม็น
บอกบริพารเป็นภาษาเอาเอา
พี่พี่น้องพี่น้องจะเดินทางข้ามลาวบ่มีพาสปอร์ตก็ข้ามได้ได้พี่น้องก็ใส่บริพาทน่ะบ้านเมืองไทยมีราคาสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทข้ามได้สองคืนสามมื้อก่อนนี้ท่านอยู่สองคืนสามมื้อเลยเซิงน่ะมันไหลต่อไม่อยากกลับมาไปประสานที่กรมเจ้าแขวงนะพูดต่อได้อีกเจ็ดมื้อพี่น้องก็เสียมื้อละร้อย ครับผมเป๊ะของ
ซื้ออันนี้ต้องใส่เงินขามแดนเนี่ยจะหลักร้อยมันปะ
สิบแปดล้านพวกเขาไปกางเกงเนี่ย
ฮะ
สิบแปดล้าน
กีบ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 
กีบกีบกีบ
เสียว่าไรครับแปดร้อยไม่ร้อย
อาจจะไหนกับบ้านพี่เมืองน้องครับสปปลาวกับไทยเมืองไทยเนี่ยก็คือบ้านพี่เมืองน้องเฮาหักแพงกันวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน
ครับ ครับ
ที่สำคัญหัวใจดวงเดียวกันครับมีโอกาสทางพวกผมเบื้องต้นจะให้ไอ้ทีมงานสี่คนนี่เดินทางไป
ครับ เซเว่
survey ก่อนเดี๋ยวมีโอกาสผมจะยกทัพทีมงานจอนนี่ข้ามไปให้กำลังใจไปมวลไปตุ่มโฮมกันนะครับเนาะ
ครับ
ทราบว่า เอฟ ซี ทางหุ่นก็ติดตามพวกผมหลาย
หลายครับลูก
นะครับผมก็ติดตามพี่น้องเฮาล่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางสปปลาวตลอดและเอ้ยอีกเรื่องเรื่องฝากไงเด้อ
ครับลูกพี่
การบ้านใหญ่คันสุว่าเสียปูป่องสามารถเสี่ยงเพียวเฮ็ดได้อ้ายมีรางวัลใหญ่ให้เลย หาเมียเล่า
ผมจัดให้ ได้ไปร้านเจร้านตีอัตตปือ
เออ
เอื่อยผม
โอ้ตึกใจไร
ถึงใจไรถึงใจไรถึงใจไร
อะไร เอาเอาทั้งคนเลยนั่งคัดกันอย่างนี้ เอาผมมือแล้วครับวันนี้นี่แนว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 
มากี่บ่ตาเดียดมึงมากี่บ่ได้กี่บ่เออ
ไหนวะ
ได้ได้ได้
เออ
เฮ้ย
ขันเสียงเพียวติดต่อให้ไม่ได้ไว้อยู่บ่
เอาปะไหวปะไหวปะ
ไหม
ไหว
ไหม
ใบเป็นใบ
โอ้ยบอกว่า
คุณอะไรกูถามก็มีแต่เพื่อน กูถามว่าได้เศร้าเหมือนกันนี่ มึงบ่ให้กูจะเคลียร์ โอ้
อ่าสุดท้ายนี่ผมมียังไงครับกับทีมงานพวกผมยังหักกันมาเหนียวแน่นมันแกนแห้งแกนขึ้นก็เขาเพียงแต่ว่า
ครับ ลูกพี่ครับ ขอขออนุญาตนิดนึง
เออเอาวะ
มีคนว่าเส้นเพียวเขาว่าหาลูกพี่จอนนี่นะตัวพิษกันผมพี่น้องกับเรียน
อ่า
<laughs> ทั้งท่านนะครับบ่มาพิษกันเมื่อไหร่ทุกพี่มีเฮ้ยบักอ้วนมึงมาถ่ายงานเด้อผมก็จวดมาก่อนนะครับผม คือระยะทางสี่ร้อยกิโล
เออเออ
มาหาลูกพี่ใดในกรณีที่ว่าลูกพี่มีงานเข้าบ้านครับไม่เสนอต้องไปหาลูกพี่
อ่าอ่าแมน ก็ขออนุญาตนำเรียน เอฟ ซี พวกผมสุผูทุกคน เอฟ ซี จอนนี่ เอฟ ซี กกแต่ พวกผมนี่มันแกนบัดเพียงแต่ว่าในรอบระยะเวลาเกือบปีที่ผ่านมาผมอยากกับการสั่งรีสอร์ท
ครับทางสกลนครกับฝากกันนะครับเด้อ
เออ
นี่ครับผมนี่บอยครับนี่
เออเบาเลยลองเบาเลย
พันนาบุรีครับ
อ่า
เมืองแห่งความอร่อยครับเมืองแห่งจินตนาการสู่การพัฒนาแหล่งเที่ยวที่ยั่งยืนเพื่อเป็นพี่น้องครับเมือง
อ่า อยู่อำเภอไหนอยู่อำเภอไหนน้อง
อำเภอสว่างแดนพี่น้องครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวสกลนคร
สว่าง โอ
ต้องเมืองพันนาบุรีเท่านั้น
้ พันนาบุรีเนาะอยู่สกลนครครับอ่านี่ก็คือบ้านพี่เมืองนองหักแพงกัน
ครับ
อ่าเซียงเพียวอยู่พังโคนนะครับอ่ะสุดท้ายนี่มุ้ยยังหลายตรวจทั้งสี่ท่านนี่
กินข้าวปลาต้องการแซ่บๆ ไม่ยังเอา ไป ไปยังเอาไม่ยังเอา
มึงเป็นยัง
ไฟช็อต
ไว้ขดแม่มึงไง มึงไปแง่พองกับไฟกันไหนข้านี่ ก็กูจะถีบห้ามึงสวยนี่
มึงว่าอะไรเรื่องดีๆนี่
มันมักจกลูกพี่มือบ้านไปหาสิเกกับมาจกเขาสีมือล็อกกันดิ
โอ้
สองไร่เขาอะไรงัดดูสิงัดเขาเขาเขาสิมึงตับคานี่อยู่
บอก
มึงไปแง่กับพ่อกับโห่น่ะมันมักแง่โห่ลูกพี่
โอ้ยเปล่า
มึงอย่ามาหมกเลยกูบอกซอยมึงนี่นะกูจะบอกเด้อ
โอ้ยเปล่าเอ้ยตกใจหมด
โอ้ยบักสันดานเลย กะกะ กูว่ามึงเสียงแต่มือมึงไฟสะบอซอสอย่างนี้นะ
มันมัน โอ้ย
กันมันก็จิ้มกัน
อ๋อ
มึงอย่าดูเด้อ
ตกใจหมด
มึงเป็นเด็กเลี้ยงแกได้อ่ะเว้ย มันมีซักอยู่สิว่ามันเห็นได้แรงยิ่งควักดีตอนนี้
อ่าสุดท้ายนี้ครับลำลาไปก่อนขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปดีร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพวกผมทุกคนขอเป็นกำลังใจให้สุขุทุกคนนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ